สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องผลิตหมอกไอน้ำนะครับ ก็จากก่อนหน้านี้ผมก็ได้ผลิตเครื่องขึ้นมานะครับ โดยให้หมอกเพียงแค่ 9 กิโลกรัมต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตก็คืออัปเกรดเครื่องนะครับ จาก 9 เป็น 18 นะครับ แล้วก็เพิ่มท่อให้หมอกเป็น 2 ท่อ เพิ่มพัดลมเข้าไปอีก 2 ตัวนะครับ ก็เท่ากับว่าให้พลังหมอกเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับ เป็น 18 กิโลกรัมต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ นี่ก็เป็นท่อนะครับ ผมก็ลองนะครับ แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่เข้าไปดูนะครับ ช่วงกลางวันค่อนข้างร้อนนะครับ พอดีไม่รู้ว่าให้ตัวต้นไม้หรือว่าให้คนนะครับ นี่ก็ภาพบรรยากาศก็ลองทดสอบดู ผมก็แช่น้ำแข็งใส่ตัวเครื่องนะครับ เพิ่มความเย็นนะครับเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเอาอยู่ครับ เพราะว่าห้องไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้กั้นเนาะ ปกติโรงเรือนก็จะมีกั้นสแลนนะครับ ผมก็ปล่อยโล่งๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ ถือว่าหมอกเอาอยู่ครับ กับพื้นที่ขนาดนี้นะครับ 2 ท่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เนี่ยเป็นภาพมุมสูงที่ผมได้ทดลองไปนะครับ ก็คุณสมบัติก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ หรือว่าสั่งเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ผมก็ได้ทำการติดกล้องนะครับ ถ้าอยากเห็นนะครับว่าเครื่องทำงานเป็นยังไงนะครับ ก็ได้ติดกล้องเข้าไปด้วยความละเอียดกล้องก็ 5 ล้านพิกเซลนะครับ เนี่ยถือว่าให้หมอกค่อนข้างเร็วมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับปริมาณพื้นที่ห้องเพียงไม่กี่นาทีนะครับ เนี่ยคือถือว่าให้ความชื้นเร็วมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเดิมที่ผมมีแค่ 9 กิโลกรัมต่อ 1 ชั่วโมง คูณ 2 ก็เป็น 14 นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะเปิดช่วงกลางวันนะครับ แดดค่อนข้างร้อนนะครับ เพราะว่าต้นไม้ก็มีรากอากาศเยอะนะครับ ผมก็อยากให้เขามีรากอากาศที่เดินเร็วขึ้น พวกไม้ตระกูลซิงโกเนียมนะครับ พวกไหลเหลืองต่างๆนะครับ ที่เขามีรากอากาศเยอะนะครับ ผมก็อยากเพิ่มความชื้นให้นะครับ ก็ถือว่าเอาอยู่ครับ ก็ยังเป็นตัวทดลองอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ระบบน้ำนะครับ เข้าไปเติมน้ำแบบอัตโนมัติ ก็เดี๋ยวก็น่าจะมีเวลาก็จะทำขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ถือว่าทำใช้งานง่ายๆ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้นะ ก็ยิ่งถ้าเราได้กั้นเป็นโรงเรือนดีๆนะ ก็สุดยอดเลยครับ ถ้าหมอกระดับนี้นะ เปิดแค่ประมาณ 3-4-5 นาทีก็ หมอกเต็มโรงเรือนแน่นอนนะครับ นี่ขนาดที่เป็นพื้นที่แบบไม่ได้กั้นอะไรมากมายนะ ก็ถือว่าให้หมอกค่อนข้างที่จะเร็วมากๆครับเนี่ยสังเกตดูนะครับ หมอกเต็มพื้นแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับที่ เครื่องผลิตหมอกนะ ใช้งานเองนะครับ ก็มารีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจก็ ปรึกษาได้นะครับผม เรื่องไฟก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมใช้หม้อแปลง 450 วัตต์กับ 400 วัตต์ ถ้าเปิดพร้อมกัน 2 ตัวก็เท่ากับว่าเป็น 850